สถานการณ์ความรุนแรงอย่างการปฏิบัติการทางทหาร ที่ต้องการลดความสูญเสียจากการปะทะ ซึ่งอาวุธกลิ่นเนี่ยก็เป็นไอเดียที่เข้าตาในหลาย ๆ ประเทศเลยครับ โดยเฉพาะกระทรวงกลาโหมอเมริกาก็ได้มีการคิดค้นและประดิษฐ์ระเบิดกลิ่นที่เรียกว่า XM 1063 แน่ละครับ ขึ้นชื่อว่าเป็นระเบิดกลิ่นเนี่ยคงจะสร้างกลิ่นที่หอมหวนชวนขมคอกันเลยทีเดียว เพราะในระยะ 100-200 เมตรที่อาวุธกลิ่นทำงาน มันจะเร่งปฏิกิริยาสิ่งมีชีวิตในบริเวณนั้นให้ต้องอพยพหนีออกมา หรือกลิ่นเท้าควรจะถูกพัฒนาไปเป็นอาวุธป้องกันตัว อย่างที่เรามักจะเห็นในหน้าสื่อ เรื่องผู้หญิงที่โดนลวนลาม คุกคามรุนแรงถึงขั้นข่มขืน ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยก็จะมีเครื่องมือที่เอาไว้ป้องกันตัวสำหรับผู้หญิงมากมายครับ อย่างเช่นเครื่องช็อตไฟฟ้า มีดพก หรือสเปรย์พริกไทย ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ล้วนกลับมาทำร้ายตัวเองได้ทั้งนั้น อาวุธกลิ่นเนี่ยจึงจำเป็นและสำคัญต่อการนำมาใช้ลดความเสียหายทางร่างกาย ถ้าโจรต้องการจะกระทำชำเราเราแล้วล่ะก็เพียงกดปุ่มกลิ่นเท้าเหม็นๆก็จะออกมา อาจจะกระตุ้นความรู้สึกสะอิดสะเอียนเกิดช่องว่าง และมีจังหวะให้ผู้หญิงต่อสู้กับ หรือเรียกร้องความช่วยเหลือได้
Help!